ว้าว งานนี้บอกเลยจ้า คุ้มมากจ้า แล้วงานนี้จะมีแขกเซอร์ไพรส์ไหมนะ แอบลุ้นแอบลุ้น ล่าสุดค่ะบอกเลยคุ้มมากคุ้มจริงๆ คุ้มสุดๆค่ะ กับบัตรงานแฟนมิทติ้งของสามหนุ่มหล่อแห่งวิกเจ็ดสีค่ะ เข้มหัสวีร์ ยูโรยศวรรธน์และเบนสันติราษฎร์ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 8 กันยายนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองจ้า ล่าสุดค่ะประกาศชัดมาจากบ้านยูโร Official Club ค่ะ ซึ่งก็ได้เผยตารางงานแฟนมิทติ้งของสามหนุ่มหล่อ พร้อมเชิญชวนแฟนๆ รีบจองบัตรเข้าชมงานแฟนมิทติ้งในครั้งนี้กันอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้ก็ระบุแคปชั่นบอกว่า มาพบปะพูดคุย ทานข้าว ร้อง เต้น ม่วน ไปกับสามหนุ่มเข้มยูโรเบน ในงานมิทติ้ง Club on Tour ครั้งแรกที่ร้อยเอ็ด วันที่ 8 กันยายน 2566 ที่ร้านอีนาฟบาย เมื่อวานร้อยเอ็ด ตั้งแต่ 19 นาฬิกาเป็นต้นไป บัตรราคา 599 มีพร้อมอาหารและบุฟเฟ่ต์จองบัตรสอบถามรายละเอียดได้ที่ LINE @330 LDZGJ มีแอดด้านหน้าตั้งแต่วันที่ 5 ถึง ตั้งแต่วันนี้ค่ะถึงวันที่ 5 กันยายน ขออภัยนะคะ ดูตามในคลิปได้นะคะ ถ้าอ่านไม่ชัดเจนค่ะ กับการไลน์แอดไปจองบัตรนั่นเองค่ะ พร้อมกันนั้นก็ติดแฮชแท็ก Club on Tour ค่ะ Meeting Club on Tour #Club #เข้มหัสวีร์ #ยูโรยศวรรธน์ #เบนสันติราษฎร์นั่นเองค่ะ เรียกว่าค่ะ มีการบอกวิธีรายละเอียดค่ะ ขั้นตอนการจองบัตรอีกด้วยนะคะ ดูตามภาพได้เลยนะคะ จะทำออกมาให้ช้าๆค่ะ ถ้าใครไม่ชัดเจนก็กดแช่แล้วก็ดูได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เรียกว่างานนี้คุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ กับราคาบัตร 599 บาทค่ะ กับแฟนมิทติ้ง 3 หนุ่มหล่อค่ะ งานนี้ก็แอบลุ้นว่าจะมีแขกเซอร์ไพรส์รับเชิญสุดพิเศษหรือเปล่า นั่นเองจ้า คุ้มสุดๆเลยล่ะค่ะ บัตรราคา 599 ค่ะ มีเลี้ยงข้าวเลี้ยงบุฟเฟ่ไปในตัวอีกด้วยล่ะค่ะ สามารถไปจองบัตรไปพบกับ 3 หนุ่มหล่อกันได้นะคะ วันที่ 8 กันยายน 2566 นั่นเองค่ะ